สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะปื้ม
ค่ะปุ้ม Channel นั่นเองนะคะ
Channel นะคะ ก็อันนี้จากที่คลิปที่เราเคยถ่ายรีวิวสวนที่บ้านคลิปนี้นะคะ แล้วดูตอนนี้เราได้รื้อต้นไม้ออกไปเรียบร้อย
ได้ดึงต้นนี้ด้วยไหมครับ
คอนเทนต์ อะไร passion วันนี้นะคะก็คือว่าทำสวนใหม่ เราก็จะมานั่งทำสวนกัน โอ้ยเสียงดังมาก ไปยัง
เห็นเกินไป
ไป ซื้อของจากสวนกัน
นี่นะครับเราก็นี่ครับคือคือถุงทรายนะครับที่เรา
ถุงปุ๋ย
จะ บุ้งเลยแล้วปุ๋ยแล้ว
ปุ๋ย ถุงทรายนั่นแหละ
อ้าวอ่าครับอันนี้คือถุงทรายเราจะมาปูไว้ตรงนี้ก่อนเพื่อกันวัชพืชนะครับ
อืม
เยี่ยมมากก็คือวันนี้เราก็คือเป็นเด็กแรงงานหนึ่งวันนะครับเราจะมาเอาทรายนี่ครับมาปูตรงนี้เลยแล้วเราไปเริ่มงานกันเลยครับไปกัน
อืม ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็เดี๋ยวให้แม่ช่วยดีกว่าเพราะไม่งั้นก็ไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่นะคะ <laughs> ดูจากสภาพ อีอ้วน
ระหว่างที่พี่ปราบตั้งใจทำ
คือการใช้นอกงานของแม่ ก็คือ ก็คิดว่าให้เอาไม้มาปักต้นไม้ของเรา เดี๋ยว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 ทุกคนสวยไหมนี่คือต้นยางอินเดีย
Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it, everybody, just like that. Block it, eh, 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 block it, eh, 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 block it, eh, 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 block it, eh, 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 eh. Block, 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 block.
I wanna be a billionaire so fucking bad.
Yo, yeah, what's up?
Buy all of the things I never had.
คือตอนนี้นะคะก็ขับรถมาซื้ออยู่ ที่ทุกคนเห็นแต่คาดว่าน่าจะคือเอ้ยเคยละน่าจะเลยร้านนะ
เคย
แล้วก็แบบขับรถมาไกลมากแต่ตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าเลยจริงหรือเปล่าลุ้นอยู่ใช่ไหม
เออ ไม่น่าเลย
ถ้าเลยทำไงอะ
เลยก็วนใหม่ครับ
ไม่ใช่ถ้าเลยก็เดี๋ยวไปหาซื้อร้านเล็กๆตามข้างทางเนาะ <laughs> อดโอยอดโอย เลยรอบที่สองนะจ๊ะ เป็นไง ก็คือแบบอีกทางเรื่องหนึ่งก็แบบว่า จะไปซื้อที่ตลาดดอกไม้ใช่ไหมแม่แต่แม่บอกเจ๊เจ๊ดุ
ทำมันเด้อ
เดี๋ยวก็หาตามทางไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ทำไมการที่เราจะตั้งใจทำอะไรสักอย่างมันจะต้องมีแบบว่ามารผจญมาขัดขวาง
มาผจญ
มารผจญคือสมองของเราเองที่จำเส้นทางไม่ได้
นี่ เรามาซื้อกันแล้วทุกคน
ตัดสินใจเอาไหน
ตัดสินใจจะเอา
เอาอันนี้แล้วก็อันนี้นะสองอัน
โหร้อนแค่เลยเพียบลองจับปูดิ ฮะ
ร้อนมากเลยเนาะ
ร้อนมากมากร้อนแบบไม่ไหวแล้วมันแบบ อยู่บนรถก็ยังร้อนอยู่บนร้อนแบบร้อนร้อน
แต่เราไปรถกันเถอะตอนนี้สวนเริ่มเป็นรูปเป็นร่างอย่างปื้ม
เออ
ไหนขอดูหน้าหน่อยดิ เฮ้ยฮะนะดู
ซูม ดูแล้ว
มันคืออะนะจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ดูดิหลัง ทำไม ล้อเล่นความจริงมันไม่ใช่เหงื่อปื้มหรอกปื้มไปล้างตัวมา นี่นะคะมันก็เรียบร้อยแล้วดู เริ่มเท่ากันแล้ว เพราะว่าแม่ ก็ช่วย ปื้มเล่นแล้วเนี่ย ก็ตอนนี้นะคะเราก็เริ่มลงหินกันแล้วใช่ไหมปื้ม นี่อ่ะดู
ไม่ไหวแล้ว
ก็ลงหินสีขาวอ่ะเดี๋ยวไปช่วยกันทำก่อนเนาะ
อืมหิวข้าว
<laughs> ลงต่อกัน นี่คือการขับเคลื่อนกระเบื้องแบบสองร้อย ไอ คิว โอ้ยเดี๋ยวเข้า
Enemy spotted.
สวัสดี day สามสำหรับการทำสวนนะคะ
นี่
ก็ วันนี้นะคะเราก็จะมาจัดสวนใหม่
ทุกคนเนี่ย ใช่เราจะมาจัดตรงนี้ให้มันเข้ากันนะทุกคนนี่เรามีอะไรจะอวดคน
อะไร
นี่มันตั้งตรงแล้ว
ไหน
ตรงนี้มันตั้งตรงแล้ว เมื่อก่อนใช่ไหมเมื่อก่อนมันจะเป็นต้นไม้ที่ใหญ่ๆใช่ไหมตรงนี้ แล้วตอนนี้มันมันหายไปเลยอ่ะ เฮ้ยแล้วมันดูโอเคขึ้นไหมพี่อยากมันดูโล่งตาเนาะ
อะไร
ทาดาเนี่ย ตอนนี้นะครับเราก็ได้ ลงก้อนหินลงทุกสรรพสิ่งลงในก้อนหินแล้วนะครับ
อืม
เหลือข้างในนะครับเราคิดว่าเราจะเอาผสมก้อนหิน ใช่ไหม
หินผสมเพราะว่าเราเหลือ แค่นี้เองแล้วก็มีที่พี่ปูถือ
ไหนไหนไหน นี่เหรอ
ใช่ โอเค งั้นเดี๋ยวไป ลงหินต่อ ใช่ไหม
ใช่ นี่ ไปมังหนึ่ง มาเนี่ย เนี่ยเอาศพของเราเอาศพใช่ไหม ใครอยากดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์บ้าง
ไหน ไหนบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ไม่มันขอคุณ
เอาขุดต้องขุดก่อน
ปกติเดี๋ยวงูมาเลยอ่ะ นี่เราทำงัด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  นี่ ไม่ต้องเข็นสดๆ
หยุดเลยไหนบอกจะมาอัปเดต อัปเดตเลย
ใครมีช้อนบ้างปึ้งนี่คือสิ่งที่เราได้ในสี่วัน ซึ่งเอ้ยซึ่งเป็นผลประกอบการที่ดีมากๆนะครับคือเรากบทรายใช่ไหมกบทรายอย่างเนิ่นนานแล้วก็โรยหินโรยหินนะครับแล้วก็เล็กปึ้งปึ้งปึ้งตรงนี้ตรงนี้วางอีกตรงนี้นะครับสิ่งที่เราซื้อมาแล้ววันนี้นะครับนี่ครับแนะนำเลยตรงนี้สวยมาก
อืม
บาง
เอาขอโทษ
สิ่งนี้นะครับคือสิ่งที่เราได้มาวันนี้นะครับซึ่งมันเป็นหินลายสีที่มันสวยมากนะครับนี่แม่เขากำลังกำลังจะเอากระถางต้นไม้มาไว้ตรงนี้นะครับเพื่อประดับนะครับส่วนต้นนี้ตอนแรกคิดว่าจะไปใส่ในกระถางตอนนี้คิดว่าเอามาวางไว้ตรงนี้น่าจะดีกว่านะคิดว่า นั่นแหละ ก็คือสิ่งที่เราได้ภายในสี่วันนี้ถือว่าเป็นผลประกอบการที่ถือว่าเยี่ยมมากตอนนี้นะคะก็คือตอนเราวางกระถางแล้วนะคะก็รู้สึกผมคิดว่าสวยมากนะครับแต่ว่าก็ไอ้ต้นนี้นะครับ ผมคิดว่ามันดูแปลกตาจากเพื่อนดีนะแต่ว่าตอนแรกนะก็คิดว่ารวมๆแล้วดูดีกว่าเดิมเยอะมากเพราะว่า
อือฮึ
ตอนก่อนเมื่อก่อนเนี่ยมันดูน่ากลัวเนาะ ใช่ไหมพี่อ่ะนั้น สำหรับวันนี้นะครับคงต้อง
ใครนะคะที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ปรับปรุง Channel ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ช่วงท้ายคลิป
อ๋อ damage เยอะเอ้ยอะไรวะ
โชว์กระบองไฟเลย นี่เว้ยต้องมาทำแบบนี้เถอะ เอาไปไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โชว์สุดท้ายของโชว์นี้เนี่ย
เอาอีกแล้วอย่าเดินไปไกลได้ไหม
<laughs>